สาวเดือนจะผัดผักน้ำมันหอยทุกคน ผัดน้ำมันหอยนะคะ ผักเฮาก็จะมีผักบุ้งนะคะทุกคน ผักบุ้งแล้วก็ผักกาดนะ ผักกาดมัดหนึ่ง ผักบุ้งมัดหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีฟักทองนะคะ ฟักทองหน่อยหนึ่ง บักอึเฮานะคะทุกคนนะ ล้างผักก่อนเนาะพี่น้อง อันดับแรกก็มาซอยบักอึก่อน ซอยหั่นฟักทองก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย บักฟักทอง บักอึเฮานี่มันแฮงทุกคนค่ะ มันมาก อร่อยมากนะคะทุกคน สาวเดือนมักกินเนี่ย เหนียวเหนียว เหนียวเหนียวมันมัน เวลาผัดนี่ก็อร่อยมากนะคะทุกคน หรือว่าเฮาเอามาบวดเนาะพี่น้องเนาะ บวดฟักทองนี่ก็แซ่บนะคะ แกงใส่หน่อไม้ก็อร่อยนะคะทุกคนค่ะ แกงเปรอะ เหลือฟ้าใสเพิ่นผัดใส่ไข่นะ สาวเดือนซื้อมาชิ้นเดียวพี่น้อง ซื้อมาชิ้นเดียว ชิ้นน้อยๆ ดอก ชิ้นบ่ใหญ่ ชิ้นละ 20 บาท ชิ้นละ 20 บาทนะคะ ชิ้นละ 20 เหลือฟ้าใสเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็โอเคแล้วทุกคนค่ะนะ พอได้ใส่กับผักกับหญ้าเฮา หนาโพดตัวนี้ หั่นอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เรียบร้อยนะคะ ผักบุ้ง ผักบุ้งบ้านเรานะคะ ผักบุ้งอันบ้านเฮาอ่อนๆ นะคะทุกคน อ่อนอีหลีพี่น้องนะคะ สาวเดือนมักกินผักบุ้งบ้านเฮากรอบๆ กินกับส้มตำแซ่บ ผักอันนี้ก็กรอบดีดีพี่น้องนะคะ เวลาผัดก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะ เอาทั้งฟานเลย ผักกาดจอ ผัดลงแล้วก็สิเหลือน้อยเดียวทุกคนนะ ใส่เลยนะคะ เรียบร้อยทุกคนค่ะ มาเตรียมหม้อกระทะทุกคนนะ เดี๋ยวสาวเดือนเอาหม้อกระทะข้างก่อนเนาะ แม่ผัดผักลูก ผัดผัก เราจะมีรสดีนะคะ ใส่รสดีด้วยนะคะ เสียงดังนะลูกเด้อ น้ำตาล ใส่น้ำตาล ใส่น้ำมันหอย รสดีน่าจะหมดนะทุกคน เราจะมีน้ำมันหอย แล้วก็มีเต้าเจี้ยว แล้วก็น้ำตาลนะคะ ทุกคน แบบสามอย่างนี้ก็พอแล้วทุกคนค่ะนะ นะคะ น้ำปลานะคะ เช็คเบิ่งน้ำปลาก่อน น้ำปลามีอยู่นะคะ ใส่น้ำปลา น้ำปลามีอยู่นิดนึงทุกคน ใกล้จะเบิดคือกันนะทุกคนนะ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไป เอาผักลงไปนะทุกคนนะ เพราะว่าสาวเดือนกระเทียมกะเมิดทุกคน กระเทียมก็หมด เต้าเจี้ยว น้ำปลานะคะ น้ำปลาใส่หมดเลยเหลือน้อยเดียวนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ น้ำตาลเทลง เอาหวานนิดนึงนะคะทุกคน ให้มีรสชาติหวานนิดนึงน้ำมันหอยลงไปนะคะ ใส่น้ำนิดนึงนะทุกคนค่ะน้ำนิดนึงนะ นิดนึงก็พอนะคะทุกคนสาวเดือนก็จะทำการ ปิดนะคะ ทำการปิด ใส่น้ำนิดนึงเพราะว่าเรามีฟักทองนะฟักทองสุกซ่านะทุกคนนะ เอาฝาปิดนะคะทุกคน นะคะความร้อนนิดนึงนะคะทุกคนค่ะ ผัดผักของเรานะคะ ใช้เวลาจักน้อยนะคะเพื่อว่าฟักทอง ของเฮาให้สุกจักหน่อยนะคะทุกคนนะกับผักนะ เพราะว่ารอฟักทองนะคะทุกคน ให้มันร้อนระอุสักหน่อยนะคะผัดผักเรานะคะ เน้นฟักทองให้สุกก็ถือว่าโอเคนะทุกคน ฟักทองเขาเริ่มฉ่ำแล้วนะทุกคนฟักทองสุกไปแล้วนะฉ่ำไปแล้วนะคะแต่ก็รออีกนิดนึงนะคะทุกคน ชิมนะคะ รสชาติได้แล้วนะคะทุกคนค่ะรสชาติได้แล้วเด้อ นะฟักทองเราก็ฉ่ำแล้วนะคะ ฉ่ำก็ถือว่า สุกแล้วนะทุกคนค่ะ เริ่มสุกแล้ว นะคะ นี่นะคะ นี่ฟักทองฉ่ำแล้วนะคะ ผัดผักน้ำมันหอยของเรา โอเคแล้วนะคะทุกคน ฟักทองของเขาสุกไปแล้วนะคะทุกคนนะ ฉ่ำแล้วนะคะทุกคนค่ะ สุดยอดผัดผักน้ำมันหอยของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยทุกคนค่ะ คลิปนี้กันเนาะพี่น้องหอมนะคะ รสชาติกลมกล่อมดีมากเลยนะคะ เหมาะกับกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็ได้ วันนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ ในคลิปนี้สวัสดีจ้า